สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ 26 กันยายน 2567 สำหรับคลิปที่ 2 ก็เป็นหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลักหน่วยล่างก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเคนะครับ ผ่าน ชนมาได้ 7890 ครับเนาะ 7890 นะครับ แต่ว่าเลขดับหลุดเนาะ เลขดับหลุด เอาไม่อยู่ ก็คือเลข 7 เนาะ เลขดับหลุดครับ งวดที่ผ่านมาเลขดับ ดับไปที่เลข 7 ครับ แต่เลขดับเอาบ่อยู่เนาะ เพราะว่าสูตรเขาเดินดีครับ ผมก็เน้นให้ไปที่เลข 7 งวดที่ผ่านมาครับ เพราะว่าเลขเด่นกลางสองตัวมาหนึ่งตัว สองสูตรก็ชนกันที่เลข 7 เนาะครับ เด่นให้ติด 7 แต่ว่านี่ครับ ให้ติดเลข 7 นะครับ ก็มี 79 70 แล้วก็ 47 แต่ว่ามันมา 37 นะเลขมา 37 ก็น่าเสียดายครับ แต้มเดียวนะครับ แต้มเดียว น่าเสียดาย ให้ 47 มา 37 ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ เป็นตัวรองที่ผม นี่ครับ วงให้ ตืมให้อีกคู่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเลข 7 เด่นนะครับ เด่น ดับก็เอาบ่อยู่หลักหน่วยนะครับ ผมคิดว่าเลขดับจะเอาอยู่หลักหน่วย ผมก็เลยให้เน้นไปที่หลัก 10 เลข 7 หลัก 10 แต่ว่าเขามาที่หลักหน่วยคู่ที่ผมวงให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาก็มาที่หลักหน่วยตัวนี้นะครับ แต่ว่าเสียดายบ่มีเลข 3 ตรงนี้นะครับ เป็นเลข 4 ครับ ถ้าเป็นเลข 3 นี่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ทางด้านหลักหน่วยของเฮาก็ผ่าน นี่ครับ สูตรที่ผ่านนะครับ สูตรที่ผ่านมีสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ครับ สูตรที่ 4 บ่มีเลข 7 นะครับ ผ่านแค่สามสูตร ผ่านแค่สามสูตรเท่านั้น งวดที่ผ่านมาครับ ผ่านสามสูตร เฮาสิมาตามเบิ่งสามสูตรนี้ครับเนาะ ครับ เฮาสิมาตามสามสูตรนี้ งวดนี้สิมีแค่สามสูตรนี้เท่านั้นหลักหน่วยครับเนาะ เราจะใช้สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วเลยครับ ไม่ต้องเอาสูตรใหม่มาผสมอีกนะเนาะ เราจะวัดใจกันเลยที่สามสูตรนี้ครับเนาะ สำหรับ ก่อนไปรับชมหลักหน่วยก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็มาเบิ่งหลักหน่วยที่ผ่านเข้ามากันเลยครับ หลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วทั้ง3สูตรครับเนาะ ครับเป็นสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว2งวดนะครับกับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่2แล้วเนาะ เลข ที่ออก37ครับเนาะ37ครับก็มา ครบเลยเพราะว่าเขาหลายตัวเนาะเขาหลายตัว งวดก่อนก็มาครบกันนะครับ แต่มาครบ2งวดแล้วเนาะ เลข7เนี่ย เลข7มาหลักหน่วย สูตรนี้ก็ผ่าน เป็นงวดที่2เป็นงวดที่2ตามนี้เลยครับเนาะ ตามนี้เลยผ่านเป็นงวดที่2วิธีคำนวณสูตรนี้ เราจะใส่หลัก10ของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก10ล่างแล้วก็บวกหลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวก4คงที่ครับ ตามนี้เลยบ่มีค่า x ครับนับเรียงไปเลยเนาะเป็นสูตร7ตัวนะครับเป็นสูตร7ตัว เดินมาแล้ว2งวดนะครับ มาเบิ่งกันเลยตำแหน่งคำนวณนะครับ10และหน่วยบน10และหน่วยของรางวัลที่1นะครับ6 2 6 2แล้วก็หลัก10ล่างก็คือเลข3บวก ร้อยและหน่วย หมุนครั้งที่1ร้อยและหน่วย ก็คือ2กับ0 2 0แล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2ก็คือเลข4นะครับ แล้วก็บวก4คงที่ นะครับตามนี้เลยครับเนาะ6บวก2 6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11ได้1ได้1เป็นตัวแรกครับนับเรียงไปเลยครับ ไม่มีค่า x 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยครับ ก็ตามนี้ครับเนาะตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้เดินครับเนาะฝั่งนี้ยังบ่ทันได้เดิน ขอให้เดินครับเนาะงวดนี้ ครับ ยังเดินอยู่ที่ ฝั่งนี้อยู่ครับเนาะงวดนี้จะขามาฝั่งนี้หรือไม่อันนี้ก็บ่รู้ว่าทราบ เป็นแค่แนวทางครับเนาะ นำลงเป็นงวดที่3นี่ครับสำหรับตัวนี้ นำลงเป็นงวดที่3เพราะว่าเขาเดินมา2งวดแล้วเนาะ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่16ครับเป็นงวดที่16เอาเบิ่งสูตรที่2สูตรที่2ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็เดิน2งวดด้วยกันลงพร้อมกันครับเนาะลงช่องพร้อมกันกับสูตรแรกนะครับ ก็เดินครับเนาะ สูตรนี้ก็ เริ่มเดินยาวกัน นะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก43แล้วก็เดินยาวแต่ว่ามีค่าเอก ตัวแรกแล้วก็ตัวที่3ครับเนาะ สูตรนี้ เลขที่ออก37เนี่ย เลข7เนี่ย เลข7ตัวที่มาหลักหน่วย คือเลข7ครับนะ เป็นงวดที่2เดินเป็นงวดที่2สำหรับ วิธีคำนวณนะครับก็ตำแหน่งเดียวนะครับมีตำแหน่งเดียวบ่ได้หลายตำแหน่งนะครับ มีอยู่ตำแหน่งเดียว เอาที่ใส่หลัก หน่วยหลักหน่วยครั้งที่3นะครับหลักหน่วยครั้งที่3มาเดินเลยนะครับหลักหน่วยครั้งที่3มาเดิน หลักหน่วยครั้งที่3ครับงวดนี้ หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข8ครับนะครับเลข8นี่ครับ8ตัวแรกนะ 8ก็ที่ได้คือกันกับงวดนี้เลยนะครับที่ได้งวดนี้เลยเพราะว่า ตัวแรกเป็นเลข8คือกันครับเนาะ8บวก2เป็น10ได้0 0แล้วก็1ครับ0แล้วก็1พอได้1แล้วก็บวก2ก็ที่เป็น3 3 4 5เนี่ยก็ที่ได้8 0 1 3 4 5เนาะ นำลงเป็นงวด ที่3นะครับขอให้เดินต่อ ขอให้เดินต่องวดต่อไปที่เป็นงวดที่16ถ้าเดินต่อครับเดินมาแล้ว2งวดสำหรับ สูตรแรกและสูตร ที่2ครับเนาะจะเดินต่อ หรือไม่ครับ ขอให้เดิน ต่อครับเนาะ เอาบางสูตรที่3ที่ผ่าน เข้ามาจากงวดที่แล้วคือกัน ลงช่องงวดที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกครับเนาะครับ ลงเป็นครั้งแรก สำหรับสูตรนี้ก็ เป็นสูตรใหม่ ของงวดที่แล้วครับ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก79นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ มีค่า x ตัวแรกคือกันครับตัวแรกมีค่า x บวก2แล้วก็เดินมา4ตัวนะครับแล้วก็เดินมา4ตัว งวดที่ ผ่านมา เลขที่ออก37นะครับ37ตัวที่มา คือเลข7นะครับ สูตรเก่าทั้ง3สูตร ของงวดที่แล้วครับเนาะ ครับวัดกันไปเลยครับ ขอให้เดินต่อครับเนาะ ขอให้เดินต่อทั้ง3สูตรคืองวดที่แล้วครับเนาะครับ งวดต่อไปสิเป็นงวดที่12ครับถ้าเดินต่อ ครับวิธีคำนวณเข้ามาเบิ่งเลยครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หมื่นของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1แล้วก็บวกหลัก หน่วยล่างบวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่4 2ครั้ง บวก3คงที่ ตามนี้เลยผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วแต่ว่า กลับมาชี้ให้ FC เบิ่งคือเก่าสำหรับการผ่านสำหรับ ครับ หมื่น และพันของรางวัลที่1 0กับ8นะครับ0กับ8แล้วก็ หลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับเลข7นะครับแล้วก็หลัก10หมุนครั้งที่2 2ครั้ง10หมุนครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับ 0 0แล้วก็10หมุนครั้งที่4 2ครั้ง10หมุนครั้งที่4ก็คือเลข0อีกนะครับ ก็คือ0 0ตรงนี้แล้วก็บวก3ครับ8บวก7เป็น15ได้5 5บวก3เป็น8งวดนี้ ได้เลข8ตัวแรก ครับ8 8บวก2เป็น10ได้0 0แล้วก็ 1 2 3นะครับ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ ครับมีค่า x ที่เดียว เนี่ยตามนี้เลยครับเป็นสูตร5ตัวครับ ขอให้เดินต่อครับเนาะนำลง เป็นงวดที่2ครับขอให้เดินต่อนำลงเป็นงวดที่2เพิ่งเดินงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ทั้ง3สูตรนะครับที่ ผมจะมาชนให้ FC ได้รับชม ครับชนกันว่างวดนี้จะชนตัวไหนบ้างนะครับเนาะเราจะเอาตัวที่ ชนสองสูตรนำงวดนี้นะครับเนาะเพราะว่า มันเสี่ยงนะครับเนาะมันเสี่ยงเกินไปได้น้อยตัวเกินนะครับเนาะ นี่ครับผมก็ดูแล้วแหละนี่ครับ ตัวแรกเลขหนึ่ง ครับเลขหนึ่ง ชนสามสูตรนี่คือสูตรเก่าทั้งสามสูตรเลยที่ผ่านเข้ามาครับเนาะ แล้วก็ตัวต่อมา เลขสองครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวชน สามสูตรให้ FC เบิ่งก่อนแล้วเราค่อยเอาตัวที่ชนสองสูตรที่หลังนะครับ ชน สามสูตรก็คือเลขหนึ่งแล้วก็ตัวต่อมา เลขสามนะครับ เลขสาม ชนสามสูตรนะครับเลขมีเลขหนึ่งกับเลขสามที่ชนสามสูตร ที่เหลือก็จะเป็นตัวที่ชนสองสูตรครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวที่ ชน สามสูตรเอาไว้ก่อนครับเนาะหนึ่งกับสาม นะครับหนึ่งกับสามตัวที่ชน สามสูตรเขียนไว้ก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่ชนสองสูตรที่เราจะดึง ออกมาอีกครับเนาะ ตัวที่ชนสองสูตร8 0เดี๋ยวเราจะเบิ่งเลขดับแล้วผมก็จะเอาเลขดับ เอาเลขดับตัดเอาดีกว่าครับเนาะเพราะว่าตัวเลขที่ได้บ่หลายครับเนาะเอาเลขดับเสี่ยงตัดเอาเลยเพราะว่าถ้าเรา เอาเฉพาะสองตัวนี้ก็ อาจจะน้อยเกินไปครับเนาะน้อยเกินไปเราเอาตัวเลขเพิ่มอีกจัก ตัวสองตัวครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเลขดับ มาตัดเบิ่งแป๊บหนึ่งครับเนาะสี่ นี่คือเลขดับ ที่ผมจะเอามาตัดครับเนาะเพื่อจะเลือกตัวเลข เสี่ยงเอาครับเนาะ ดับหลักหน่วย มาเบิ่ง ตัวใดดับตัวใดบ่ดับครับเนาะ หนึ่งกับสามหนึ่งกับสามหลักหน่วยไม่มีติดดับครับเนาะเนี่ยดับที่ศูนย์กับสองดับศูนย์กับสอง ครับดับศูนย์กับสองครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาที่เอาเลขตัวที่ไม่โดนดับออกมาครับเนาะครับเอาแบบนี้เลยครับเนาะ FC เลข8ไม่โดนดับนะครับเลข8ตัวที่ชน2สูตรเลข8เอามาเป็นตัวสำรองครับ แล้วก็ เลข2กับ0นี่โดนดับไปแล้วนะครับ2กับ0 2กับ0โดนดับไปแล้ว ก็จะเหลือ4กับ5เอา4กับ5 4และ5นะครับก็จะได้ ครบตัวที่ชน2สูตรที่เราเลือกมาแล้วนะไม่โดนดับนะครับไม่โดนดับ4กับ5เราเอาออกมาเพื่อจะเป็น ตัวสำรองไว้นะครับตัวสำรองไว้ก็จะได้อย่างนี้นะครับเนาะ FC ชอบ ตัวใดก็จัดไปแล้วเนาะจัดไป นี่ผมเดี๋ยวผมขีดขันไว้ให้ว่า ตัวที่ชน3สูตร ผมจะทาตัวที่ชน3สูตรทาสี ครับตัวที่ชน3สูตรก็คือ1กับ3ครับเนาะ ที่เหลือก็ชน2สูตรครับ3ตัวนี้ชน2สูตรเป็นตัวสำรองครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยครับเด้อ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็น แค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็ FC กับพิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่ครับเนาะ เลขทุกสูตรก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ